เบื่อไหมครับกับการที่คุณต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาตลอด โดยที่แบบว่าเขาไม่เคยสนใจคุณเลย เขาไม่เคยเห็นค่าความพยายามของคุณเลย และยิ่งคุณพยายามมากขึ้นเท่าไหร่ เขายิ่งวิ่งหนีไปไกลมากขึ้นเท่านั้น และในขณะที่คุณพยายามไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณยิ่งรู้สึกลดทอนคุณค่าของตัวเอง ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยฟรี ยิ่งรู้สึกว่าทำไมคนอย่างฉันต้องมานั่งวิ่งตามอะไรแบบนี้ คุณเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ใครที่เจอความรู้สึกแบบนี้ครับผมบอกเลยว่ามันมีที่มาที่ไปครับ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยครับเราทุกคนล้วนชอบคนที่มีสถานะเท่าๆกับเราครับ คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาจีบคุณแบบตื้อๆ พยายามทักหาคุณ พยายามโทรจี้ใส่คุณ พยายามแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณทั้งๆที่คุณไม่อยากอยู่กับเขาอะคุณจะรู้สึกว่าคุณยิ่งอยากวิ่งหนี คุณยิ่งไม่อยากคุยกับคนนี้เลยเพราะคุณรู้สึกว่าอะไร ไม่ต้องพยายามทำอะไรก็ได้อะคนคนนี้ก็เข้ามาหาเรา และคุณไม่ได้มองว่าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีหรืออะไรอย่างนี้นะคุณรู้สึกว่าคุณรำคาญเขาด้วยซ้ำเพราะคุณมองว่าสถานะของเขาอะต่ำกว่าคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวคุณคือคุณรำคาญเขาซะมากกว่า แล้วคนที่คุณชอบคือแบบไหน คนที่คุณชอบคือคนที่คุณต้องแบบพยายามกับเขาสักหน่อยอะต้องแบบเฮ้ยลองทำแบบนี้ดูซิเขาจะสนใจไหมลองชวนไปเดทดูซิเขาจะมาไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาปฏิเสธบ้างหรือไม่สนใจคุณบ้างหรือเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้คุณไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณเนี่ยคุณกลับชอบคนแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาดูสถานะสูงกว่าคุณเพราะเขาไม่วิ่งตามคุณคุณต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาอันนี้คือกฎเกณฑ์ธรรมชาติครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับต่อให้คุณเข้าใจแบบนี้คุณก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเฮ้ยแล้วจะทำไงให้คนที่เราอยากได้เขาอะเขามาสนใจเราเขารู้สึกว่าเขาอยากวิ่งตามเราหรือเห็นคุณค่าเราขึ้นมานี่เป็นเหตุผลที่ผมเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาครับชื่อว่า Chase Me วิธีการทำให้เขาวิ่งไล่ตามเราคอร์สนี้ครับจะทำให้คุณรู้ว่าเบื้องลึกของจิตใจของผู้ชายเนี่ยเขาคิดยังไงคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมแรกๆเนี่ยเขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเรานะแต่ทำไมจู่ๆความสัมพันธ์มันเดินไปเรื่อยๆอ่ะเขาถึงแบบว่าเป็นฝ่ายวิ่งหนีให้เราวิ่งตามเขาเฉยทำไมสถานการณ์มันกลับตาลปัตรแบบนี้ไปได้มันเกิดอะไรขึ้นในเบื้องลึกของจิตใจของผู้ชายคอร์สนี้จะบอกเหตุผลทั้งหมดว่าคุณทำพลาดตรงไหนอะไรที่ทำให้คุณกลายเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาและยังจะบอกด้วยว่าแล้ววิธีทางแก้คุณต้องทำยังไงเพื่อให้คุณสามารถพลิกสถานการณ์กลายเป็นเขาเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งร้องขอเขาคุณก็เป็นคุณเนี่ยแหละที่สร้างคุณค่าในตัวคุณขึ้นมาจากสิ่งที่ผมสอนในคอร์สและทำให้เขาเห็นคุณค่าตรงนั้นและเขารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวที่จะเสียคุณไปเพราะถ้าเสียคุณไปเขาจะไม่สามารถเจอผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้ง่ายๆคอร์สนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคอร์สนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่แบบว่าเฮ้ยตอนแรกเขาก็สนใจเราแต่พอเขาได้ตัวเราไปแล้วเนี่ยเขาดูเปลี่ยนไปหรือเราเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยเขาไม่เคยสนใจเราเลยเรามีวิธีการแก้เกมยังไงให้เขากลับมาสนใจเราบ้างและผมจะมีเทคนิคทางจิตวิทยาดีเพียบเลยมีทั้งตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นวิธีคุยวิธีทำวิธีคิดที่ทำให้คุณถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์นี้มีเป็นอีบุ๊กเอาไปทำตามได้เลยและผมยังมี checklist บอกอีกว่าเฮ้ยความก้าวหน้าของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรที่คุณยังขาดอะไรที่คุณยังต้องเติมคุณต้องทำตรงไหนเพิ่มเพื่อให้ checklist ตรงนี้มันเต็มมากขึ้นถ้าคุณได้ตรงตาม checklist แบบนี้เมื่อไหร่โอกาสที่เขาจะวิ่งไล่ตามคุณมันก็จะมีสูงมากซึ่ง checklist เนี้ยมูลค่า990 บาทและผมยังจะมี Exclusive Zoom พิเศษที่สำหรับพูดคุยกันถึงสถานการณ์ที่คุณเจอมาว่าเฮ้ยเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้คุณต้องแก้ยังไงในเคสต่างๆมูลค่า 3,490 บาทฟรีอีก1ครั้งในคอร์สนี้และเมื่อรวมกับมูลค่าคอร์สนี้แล้ว 9,990 บาททั้งหมดจะเป็นราคา 14,470 บาท แต่เราไม่ขายราคานี้ครับ ในช่วง Early Bird นี้สำหรับ 99 คนแรกเท่านั้นที่สมัครเข้ามานะครับ ผมจะขายในราคา 3,990 บาทเท่านั้นครับ และถ้าหากเรียนคอร์สนี้จบนะครับ คุณจะไม่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามใครเขาอีกครับ แต่ว่าคุณจะสร้างคุณค่าของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้คนที่เขาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ เพราะคุณเป็นคนที่หาได้ยาก หากใครสนใจนะครับ คอร์สนี้จะเริ่มในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะครับ รีบสมัครกันเข้ามานะครับ ก่อนสิทธิ์เต็ม ใครที่สนใจนะครับ คุณสามารถแอดไลน์ที่ @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ